สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมีขวานนะคะ ทุกท่านเทพสัตตาสัตตะโลหะนะคะ ทุกท่านค่ะ ถ้าเป็นเรียกชื่อเต็มๆเขาเนาะนะคะ สัตตะโลหะเทพสัตรานะคะ ทุกท่านนี่คือขวานหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเป็นขวานหลวงพ่อเดิมเนาะนะคะ นี่ค่ะเป็นพญานาคนะคะ แล้วก็ แกะสลักเป็นรูปพญานาค แล้วก็นะโมพุทธายะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะลอยลงพระคาถาอาคมนะคะ นี่ก็ลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ขวานหลวงพ่อเดิมนี้จะหายากนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะจะหายากมากๆ แล้วก็ น้อยน้อยครั้งที่จะได้เจอนะคะ น้อยครั้งที่จะได้เห็นเนาะนะคะ แต่น้ำก็ได้ขวานหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านนะคะน้ำปล่อยเนาะน้ำบูชาขวานหลวงพ่อกวยมาสามเล่มนะคะ ทุกท่านนะคะ แต่น้ำก็ปล่อยออกไปหมดแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะก็ขวานนี้จะมีน้อยนะคะไม่ได้ออกมาเยอะนะคะ หลวงพ่อท่านไม่ได้เอาออกมาเยอะเนาะนะคะ ส่วนมากก็มีคนสั่งทำแล้วก็ ต้องการใช้นะคะต้องการบูชาเอาไป ใช้ ธุระหรือว่าเอาไปใช้จิตที่ชอบเนาะ อาจจะบางคนก็อาจจะชอบขวานนะคะ ทุกท่านนะคะ บางคนก็อาจจะชอบมีดนะคะ ก็ ต่างจิตต่างใจเนาะบางครั้งก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นนโมพุทธายะนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นนโมพุทธายะเนาะนะคะ ก็ถ้าเป็นใบนะคะ ทุกท่านใบก็6 นิ้วนะคะ เขาจะเรียกใบ นะคะ6 นิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ6 นิ้วเนาะนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านนะคะใช้ ช่างมีฝีมือมากๆเลยนะคะใช้ ช่างนะคะ ค่อยแกะมือเนาะนะคะใช้สิ่วสวรรค์ค่อยซ้อค่อยตอกด้วยมือนะคะ ทุกท่านนะคะดูนะคะ แกะเป็นรูปหนุมานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะหนุมานนะคะ จะเป็น วัตถุมงคลเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าเป็นหนุมานเป็นช้างนะคะ เป็นสิงงาแกะนะคะ หรือว่าเป็น เครื่องรางนะคะ เครื่องรางหลายๆอย่างเนาะหลวงพ่อท่านก็คิดค้นทำออกมานะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นหนุมานนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะใช้ ดูใช้สิ่วสวรรค์ค่อยซ้อตอกนะคะ ทุกท่านค่ะ ช่างสมัยก่อนนะคะ ช่างสมัยก่อนก็คือมีฝีมือนะคะ ทุกท่านในทำออกมานี่แต่ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ทำออกมาสวยงามมากๆเลย แล้วก็ไม้นี่ต้องเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ไม้มงคล ไม้มีพุทธคุณในตัวเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็น เทพสัตราสัตตะโลหะนะคะทุกท่านเพราะว่าถ้าชื่อเต็มๆเขาเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะเป็น อาจจะเป็นไม้พยุงนะคะออกแดงๆเนาะนะคะทุกท่านนะคะ เป็นไม้พยุงนะคะค่ะ เก่าเดิมๆนะคะทุกท่านนะคะเก่าเดิมๆนะคะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ด้ามรวมฝักก็16นิ้วเนาะ16นิ้วนะคะน้ำจะให้ดูความใหญ่นะคะใหญ่แล้วก็ ยาวเป็นถ้าเป็นมีดก็เป็นควานช้างนะคะทุกท่านนะคะ ถ้าเป็นมีดก็เป็นควานช้างนะคะ16นิ้วขึ้นไปนะคะ15นิ้วขึ้นไปก็เป็นควานช้างนะคะ นี่ค่ะ เอาไปปกปักรักษาเอาไป ป้องกันนะคะเอาไปไว้ที่บ้านนะคะหรือว่าออฟฟิศหรือที่มีบริษัทนะคะการค้าการขายนะคะทุกท่านนะคะทำธุรกิจนะคะส่วนตัวเนาะนะคะ มีโรงงานนะคะมีโรงงานมีออฟฟิศเป็นของตัวเองนะคะ ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะทุกท่านนะคะ บูชาเอาไปแล้วก็ เอาไปไว้บนหิ้งพระไว้ตามบริษัทหรือว่ามีออฟฟิศนะคะทุกท่านนะคะ จะเป็นออฟฟิศหรือว่าเอาไว้ที่บ้านเรานะคะทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นขวานนะคะทุกท่านขวานหลวงพ่อเดิมนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ขวานหลวงพ่อลุ่งนี่ ก็มีน้อยนะคะมีนะคะแต่มีน้อยนะคะ แต่น้ำเห็นอยู่เล่มนึงเอาไม่ทันเขานะคะทุกท่านบูชาไม่ทันเขาเนาะนะคะเขา อีกอย่างหนึ่งก็หายากมากๆนะคะทุกท่านนะคะ หายากมากๆเลยนะคะมีความ บึกบึนนะคะแน่นหนานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะหนักมากๆเลยนะคะ น้ำจับนี่ก็หนักมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเพราะว่า ขวานเล่มนี้ใหญ่นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเขาจะหนานะคะหนาแล้วก็ ไม้นี่ก็จะเป็นเนื้อไม้เนื้อแข็งนะคะทุกท่านเป็นไม้เนื้อแข็งมากๆเลยนะคะ น้ำก็จะให้ดูนะคะ เพราะว่าน้ำก็จะรีวิวแค่ขวานเนาะนะคะเพราะว่าจะให้ดูความ สวยงามนะคะ คลาสสิกนะคะสวยงามที่ช่างทำออกมานะคะ นี่ค่ะค่อยเซาะตอกเนาะนะคะ นี่ค่ะไม้เนื้อแข็งมากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะเป็นหนุมานนะคะทุกท่านนะคะ แกะเป็นหนุมานสมัยก่อนนะคะทุกท่านนะคะ อาจจะ ช่างอาจจะ เราไม่รู้จักช่างเนาะช่างแมนช่างไข่นะคะช่าง ชิมช่างสอนอะไรอย่างนี้แหละค่ะหรือว่าช่างที่ชาวบ้านนะคะไปทำที่วัดนะคะ เราให้หลวงพ่อท่านทำพิธีปลุกเสกนะคะทุกท่านนะคะ สมัยก่อนนะคะอันนี้เก็บไปไว้เป็นร้อยๆปีก็ไม่ผุไม่พังนะคะไม้เขาคือแข็งแรงใหญ่มากๆเลยเป็นไม้แบบ ท่อนใหญ่นะคะทุกท่านนะคะท่อนใหญ่มากๆแล้วก็หนักนะคะทุกท่านนะคะไม้หนักมากๆเลยนะคะ เขาจะใหญ่มากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะสวยงามมากๆเลยนะ คะ เอาไปติดบริษัทหรือไว้ที่บ้านนะคะ ทุกท่านใครมีบริษัทนะคะ เอาไปไว้บนหิ้งพระแล้วก็ตรงหน้าบริษัทเลยนะคะ ทุกท่านตรงในข้างในนะคะ ตรงออฟฟิศนะคะ หรือว่าให้ท่านปกปักรักษาเนาะนะคะ ป้องกันภัยต่างๆ สิ่งที่ไม่ดีมานะคะ ลมพัดลมเพคุณใสหรือว่าคนทำของใส่นะคะ ทุกท่านนะคะ ทำการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองให้ท่านปกปักรักษาเนาะนะคะ ป้องกันภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ การค้าการขายคล่องตัวนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ